ฮ้ยจังหวะนี้แหละ เจ้าจะรู้จักข้าในนาม
美猴王齐天大圣。
เฮ้ย นี่ นี่เฮ้ยอย่างไรอีกตัวศูนย์เจ้าหนอคงนี่นี่ ยูฮู เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงเอาเยียเลยอย่าอย่าอย่า บอกว่าอย่าอย่าอย่านี่ไงมุมเดิมนี่มันมุมเดิมโอ้ยจะเพิ่มเติมคือมันเยอะจังวะ เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมมังกี้ลิงนั่นเองตอนนี้ผมชวนเลนกับทาร่า ทุบเขาเข้าหรือเปล่า เยี่ยขอตั้งทีคีไม่แตก นี่เอ้ยไม่แตกอีกแล้ว เย้ เฮ้ยเมียผมมาช่วยว่ะโอ้โหเบเวล2ไง เฮ้ยแต่ผมทันว่ะ นี่เพื่อนผมลุม เฮ้ยอย่าขอตี เอาตีไม่โดนเลยแต่ผมได้ช่วยเฉย อะไรกันครับ นี่ผมจะบอกไอเทมลับของลิงที่ควรออกนะครับทุกคน สามารถจะไปเล่นตามผมได้นะ มันก็คือ ยังไม่บอกขอทุบนี่ก่อนแล้วกัน นี่ ชื่อ จะออกคลิปไปก่อน เย้ยผมได้แล้วมันอาจจะหมด กลับมาอีกรอบต้องตีมาละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีไม่แตกเลยโอ้โหตีไม่เข้า ไอ้บ้า เนี่ยโอ้โหเหลือเต็ม สวยตีอีกรอบเยอะ ตีอีกรอบเลยครับ เอ๋ นี่ไอเต็มรับผมโอ้โหว่าจะไปโชว์แล้ว มันก็คือรองเท้านี่เอง รองเท้ากูดาว เยอะมาทำอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ผมกูดาวเร็วไงจะได้ตีเร็วจะได้มี skill เร็ว <laughs> เยอะเนี่ย ตีไม่เข้าโอ้ย โอ้ยปล่อยผมพี่ แหมเยอะนี่ ulti หมดแล้วน้อง ตีไม่เข้าอยู่ดีว่ะ ต้องยอมเขาก่อน สู้ไม่ไหวยังไงก็สู้ไม่ไหวยอนคือเทพเจ้า เราจะต้องช่วยยอนในจังหวะนี้ บุปะปุ
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
เอ้ยเนี่ยเฮ้ยทาร่ามา โอ้ยมันตีไม่โดนตีไม่แตก เอาเลยนี่ผม เอาดูไปได้ไหม เล่นมันเพื่อนเล่นมันเอา เฮ้ยผมนึกว่ายอนป่าไอ้บ้าเฮ้ยเห็นมายืนตีบับแดง เฮ้ยเย้ยโจ๊กเกอร์นี่พุ่มว่ะเพื่อนเดี๋ยวผมเช็คให้ ผมเช็คให้เจอนี่ นี่ skill 2หมดเลย หายตัวเล่นเลยเล่นเลยโอ้ยโหโดนล็อกค่ะมา ไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้ว เย้ยป้อมบนสอง ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ เฮ้ยแต่เพื่อนซิวผมมาว่ะเฮ้ยไอตัวเฮ้ยเดี๋ยวซิวเอาไงเพื่อนซิวถ้าซิวผมเข้าสุดผมก็ต้องเข้าสุดนะ มา ผมมาแล้วโอ้ยลิเลียมา เจอ ซิวผมช่วยอยู่เพื่อนตีไปแล้วเพื่อนผมตีแล้ว จะไหวแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ไปแล้ว ยู ตีแล้วกัน โอเคดูเลือดหน่อยแล้วกันดูเลือดหน่อยแล้วกัน ผมจะมาตีกลางเจอกับลิเลียสักหน่อยแล้วกันนี่ผมจะออกเป็นนี่มาฮะกรงเล็บขี้ จะได้ตีเร็วตีแรง ตีแตกบ่อยๆนี่ตีว่าล่างแล้วนัวเนียผมจะลงไปปิดจังหวะนี้แหละโดนผมแน่ เฮ้ยค่ะคือ เฮ้ยเจอผมได้ไงโอ้ไปแล้ว สามาแบบเนียนๆโถ่เอ้ยไอ้บ้า คุณมาแต่งงานเงียบๆเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงเอาไปเกียร์เลยอย่าอย่าอย่า บอกว่าอย่าอย่าอย่านี่ไงมุมเดิมนี่มันมุมเดิมโอ้ยจะเพิ่มเติมคือมันเยอะจังวะโอ้โหแรงแรงโอ้เกือบตาย เย้ยจังหวะนี้แหละ เจ้าจะรู้จักข้าในนาม
美猴王齐天大圣。
เฮ้ย นี่ นี่เฮ้ยยังเหลืออีกตัวเจ้าจะรู้จักข้าในนาม ศูนย์เจ้า งอคงนี่นี่ ยู ขายรามิง สุดยอดคงขายรามิง เฮ้ย มันน่าจะได้กลางฟรีเฮ้ยโอ้โห เสีย flicker ฟรีเลยโอ้โห เฮ้ยแดงไหมเฮ้ยไม่ใช่ มาฟ้าสิโอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะนี่ตัน โอ้โห แรง เฮ้ยเพื่อนผมจะเอา Darkบังเกอร์ไม่ใช่พูดอะไรวะ เฮ้ยไปแล้วมูราดผมไปแล้วนี่ ไอ้บัตมูราดจึ๊กเฮ้ยเอาดูเล่นบัล เล่นไม่ได้เอา Dark เลยแล้วกันนะเพื่อนนะทีมเราจะได้จบได้ จบได้จริงหรือเปล่านี่ไม่รู้มีใครเคลียร์ creep กลาง creep บนเลย โอ้โห creep เข้าดันสูงแล้วไม่นะ นี่ไง ไปแล้ว ป้อมเตะ เฮ้ย ลิเลียจะตีป้อมว่ะ อย่างนี้ไม่ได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 ้มาแล้ว ปะเจอ นี่นี่นี่เราเนี่ยไม่ใช่อะไรนะลิเลียน่า กินใหม่ถือค้อน เฮ้ยรอด้วยไม่ไปหรอกไปไกลขนาดนั้นอ่ะ ผมจัดคลิปเลยดีกว่า เฮ้ยคลิป ไปแล้ว เฮ้ยเย็ดปิ้งเนี่ยโอ้ยขี้แตกดีจังเลยทำไมตีคนไม่ขี้แตกงี้วะ เฮ้ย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  ทาร่าแยะ รู้มาตีไม่เข้าก็มาบ่อยจังเลย ผมแดงผมไม่ต้องเอา ไม่มี ว้าโดนพุ่มไอ้บ้า ไม่มีตัวมาหรอกเชื่อผม เยอะ
หายตัว
หายตัว <laughs> ขามันสวยเพื่อน เฮ้ยลิเลีย เจอหลังแขนนี่ ต้องกี่บาทแล้ว <laughs> กลางดงตีนเลยเข้าไปทำ นี่ เอ้ยนี่เราทำให้ฉันดูแย่ไปแล้ว เอา ไว้จะไปช่วยหน่อยแหละตายซะงั้นเฮ้ยซิวอย่าเพิ่งไปนะเพื่อนโอ้โหไปหวั่นซะงั้นเพื่อนผม ไม่นะ เลยมันเพื่อนทาร่าดี ยืยถึงกับฟิกฮะ มีฟิกนี่มีแตกตีป้อมเลยเลยกันไม่มีคลิปก็ช่าง มา ดันคลิปล่างให้สูงไว้ก่อนแล้วกัน นะมูราดเพื่อน มูราดเพื่อนแต่จังหวะนี้ผมจะเข้าแล้วว่าผมไม่ไหวแล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บ ตายไม่ได้คิวด้วย มา ทาร่า ย้อนเงี้ย ยี่เด็บป๊อปกลางนะเว้ย เล่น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  บอกให้เล่นเล่นเดี๋ยวเลย โดนเจอเอ้ยเดือดเจอตาย อย่านะเพื่อนเอ้ย อะไรมันแรงจังเลย ไปไหนดีกลับดีกว่านะ ไม่ไหว ดัก เย้ย เฮ้ยนี่เช็คพุ่มไหมเนี่ยไปแล้ว <laughs> ทาร่าโอ้ยไปไหนก็เจอเฮ้ยแต่เหมือนเขาจะเอา dark นะเว้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเปิดดีไหมนะ เย้ยโอ้ยโอ้โหแรงจังวะเฮ้ยยอนนี่เรามีตำนานเทพเจ้ายอนยิงสู้เขาเพื่อนนี่ยังมีเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ไงเกิดขึ้นได้ <laughs> เฮ้ยเมดผมจะตายไม่ได้ ไม่นั้นนัตยาฉันมาแล้ว นี่ใครทำเพื่อนซุนหงอคง ผมออกดาบแดงมาเลย ไม่เรียกว่าดาบดูดเลือด โอเคครับผมจะขาย และซื้อก่อเกิดมาอีกรอบผมอยากจะรู้นัก เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรบ้างไฟพญานาคใครวะ เฮ้ยเมดผมอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่เข้าผมไม่เข้าผมไม่เข้าไง เดี๋ยวเขารู้ว่าผมอยู่ไปแล้ว นี่ไง เราปล่อยให้เพื่อนเราตายนะ เราเป็นเพื่อนที่ดีมากๆ มาเพื่อนไปเอาดักเฮ้ยป่าอะไรเขาเอาออกไหม แทงให้อยู่เนี่ย แต่บอกกูโซนไม่ต้องโซนหรอกเพื่อน มาแล้วนี่ ทุบข้ามหินไปเลย นี่เป็นไง เรามันโหดทุบข้ามหิน แม่แต่ขี้ไม่แตกอะไรไม่มี damage ด้วยนะ ขอ buff ฟ้า ขอ buff ฟ้านะเพื่อน มันคือ ทุกอย่างของเราไปแล้ว ดักมานานแล้วโผล่แล้วกันไม่ไหวแล้ว ฮึบเจอ เยอะจังวะ อีกลัวเข้าไปแล้วแปะแปะแปะแตกอีกไม่เอา สวยเพื่อนเฮ้ยผมน่าจะได้ป้อมบัว ล็อกขาเป็นไงล็อกขายอนเป็นไงไม่ได้ล็อกขาผมนี่ เย้ยโอ้โหแรงจัดโอ้โหเมดเขาแรงจัดเลยป้อมสวยเพื่อน จังหวะนี้แหละเราเปิดโตโล่ได้แล้ว
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
ฮึบปิ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า อย่าจะปล่อยผมนะพี่เฮ้ย นี่จะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะจบได้ นี่ไงอาจจะยาผมล้างแค้น เฮ้ยจบได้ เย้ยเย้ยตีป้อมเลยเพื่อนสู้เขา สวยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะดูเหนื่อยๆหน่อยนะครับเสียงผมเพราะว่าทำงานนะ เป็นไงบ้างครับ enjoy กันหรือเปล่าสนุกกันหรือเปล่านะแล้วเจอกันใหม่นะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ บ๊ายบาย เจอกัน